ลูกเอ้ย ให้เจ้าสู้เด้อลูกหล่าเพลงนี้ไปฟังใน YouTube นะครับ มีคนเก็บไว้อยู่ มีคนกอบไว้ สีเมื่อยสียากสำใดให้เจ้าอดเอา พ่อกับแม่สิเป็นกำลังใจให้ไปลูกไป รถไฟสิออกแล้ว ให้เจ้า สู้เด้อลูกเด้อนี่ยังขับกล้องเมื่อนั้นจำได้ห่อข้าวเหนียวกับเนื้อแห้งทอดกับเงิน200
พิธีนี้
บาทครับเดินทางจาก
สถานีรถไฟวารินชำราบ ทางกรุงเทพมีหานคร
ช วิตเริ่มต้นจากกิโลศูนย์ หนุ่มจากเมืองลำน้ำมูลอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล เกิดมาลำบากฐานะครอบครัวยากจน สองมือต่อสู้ดิ้นรน อดทน ทำงานแลกเงิน แค่เพียงหัวใจ ท่องไว้ ว่าไม่ยอมท้อ ความสำเร็จนั้นยังรอถึงแม้จะไกลเหลือเกิน อุปสรรคมากมายท่องไว้ ให้ต้องก้าวเดินปัญหาที่ต้องเผชิญ มากมายเหลือเกินหนอเรา จากกิโลศูนย์ เส้นทางที่แสนยาวไกล มองกลับคืนย้อนไปคิดเห็น พ่อแม่เท่า เขา ยังจำคำสอนทุกยากสำใดให้ลูกอดเอาคอยเป็นแรงใจให้เรา ได้มีกำลังสู้ต่อ บ่หวั่นแนวใด หัวใจของคนอีสาน คำว่าเงินคืองาน ท่องไว้ทุกวันหู บอ จะกำจัดความจน ให้หลุดพ้นจากชีวิตเฮาหนอสิสู้บ่ยอมย่อท้อเดินทางต่อ หนีไกล จากเลขศูนย์ จากปลายปากกาของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยขับร้องโดยจอห์นนี่มือปราบครับเพลงนี้ปล่อยไว้เมื่อปี 2551 จำความได้บทเพลงนี้ครับเป็นบทเพลงที่มาจากชีวิตจริงของจอห์นนี่มือปราบด้วยเงิน200 บาทที่แม่ต้อยบักฮง ยางบักฮงหยอดใส่ตาแล้วพร้อม เนื้อแห้งทอด กับเงิน200 บาทขึ้นรถไฟวารินชำราบไปลงดอนเมืองไปนอนอยู่วัดโพธิ์สมผลเจริญครับ เมื่อโบกีมือที่ผ่านมาหลวงพี่เพิ่นได้เดินทางมาดูความสำเร็จของลูกศิษย์คนนี้และหลังจากนั้นมาครับ ทุกๆย่างก้าวของการเติบโต ผมบ่เคยถิ่มไผที่เดินร่วมทาง ผมบ่เคยเอาแต่ความสุขเจ้าของ ทุกครั้งของการเติบโตของผม ผมจะมอบความสุขให้คนรอบข้าง และให้กำลังใจให้น้ำใจต่อคนรอบข้างมาโดยเสมอ จึงบ่แปลกครับ จนมาฮอดมื้อนี้ ที่ผมมามีวันนี้ ในวันที่ผมมีน้องนุ่งฮักแพงและเคารพมากมาย ดีใจครับ ที่วันนี้เป็นวันเกิดของผม ที่น้องนุ่งมาให้กำลังใจ ถึงแม้จะเป็นบรรยากาศอันเล็กๆนะครับ แต่ผมโคตรอบอุ่นเลยนะครับ ผมบ่เว้าถึงนะครับ ว่าพายุมันสิพัดผ่านหรือว่ามันผ่าน แต่สิ่งมันผ่านเข้ามาในชีวิต ก็คือสิ่งดีๆและงดงาม และน้ำใจกำลังใจของน้องนุ่งอ้ายชายหมู่พวก และทีมงานที่มีให้กันอยู่เสมอครับ นี่คือบทเพลง ผมบ่อยากร้องต่อครับ ของผมร้องทุกครั้งผมน้ำตาสิไหลนะครับ จำได้ทุกเรื่องราวของบทเพลง จำได้แม้กระทั่งโตจริงเพลงนี้มีเสียงแม่ผมพร้อม คันผู้ใดเปิดฟังในยูทูบสิเห็นเสียงแม่ผมพร้อม คุณแม่แท้ๆของผมพร้อม เพิ่นได้ใส่เสียงไว้นำนะครับเนาะ
พี่แม่ แม่
ขอบคุณครับ ผมร้องได้เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมสิได้ลงไปจวดต่อ